สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาประวัติศาสตร์ครับ พบกันวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ปัจจัยเสริมสร้างความมั่นคง ของอาณาจักรนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ไปแล้วนะครับ วันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอดีๆที่มาฝากพวกเรานะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นได้ตั้งใจแล้วก็เข้าไปชมให้จบนะครับ เพราะคลิปมีความยาวประมาณ สี่ นาทีเท่านั้นเองนะครับ นั้นพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูรัตนาวรรณพรหมหงษ์หรือคุณครูแจง มาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทย สมัยรัตนโกสินทร์ ในหัวข้อเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรือง ภายหลังจากการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ส่งผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์กลางของอาณาจักรมีเส้นทางออกสู่ทะเล ทำให้สะดวกต่อการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติต่าง ๆ ที่อยู่ห่างไกลออกไป และเข้ามาติดต่อค้าขายในไทยได้ง่าย สอง มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้พัดผ่าน จึงทำให้มีฝนตกชุก เหมาะแก่การเพาะปลูก สาม มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านออกสู่ทะเลบริเวณอ่าวไทย ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง และแม่น้ำบางปะกง ทำให้เหมาะแก่การเพาะปลูกในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ และเป็นประโยชน์ต่อการค้าขาย สี่ เป็นศูนย์รวมของการขยายตัวทางด้านวัฒนธรรม เพราะในสมัยโบราณ อาณาจักรของไทยเป็นจุดพักเรือของพ่อค้าจากดินแดนต่างๆ ที่เดินทางค้าขายระหว่างดินแดนในซีกโลกตะวันตก และดินแดนในซีกโลกตะวันออก นับเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการของอาณาจักรไทย สมัยรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของการสถาปนา และส่งผลดีต่อยุคปัจจุบัน ซึ่งเรือที่เข้ามาค้าขายนั้นจะเป็นเรือสำเภา และ ห้า พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ซึ่งจะสอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมือง ในสมัยนั้นจะเน้นการป้องกันพระราชอาณาจักร และการรักษาความมั่นคงของชาติบ้านเมือง การเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางด้านต่างๆ ให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองและราษฎรของพระองค์ รวมทั้งทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทำให้ประเทศไทยสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยมาจนถึงปัจจุบัน กว่าประเทศไทยของเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคงมาจนถึงปัจจุบันนี้ จะต้องอาศัยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ในท้ายคลิปนี้ ครูมีคำถามให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้อยู่หนึ่งข้อ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และเขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ศึกษา ในคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้นะครับในเรื่องปัจจัยเสริมสร้างความมั่นคงของอาณาจักรนะ ปัจจัยนี้มันก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับนักเรียนนะปัจจัยมีอยู่ ต่างๆดังนี้นะครับอย่างสิ่งแรกเนี่ยก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับ ชัยภูมินะชัยภูมิก็คือคือที่นะที่ที่เหมาะสมที่เวลาที่เราจะมีการตั้งเมืองตั้งกรุงเนี่ยนะก็ต้องดูทำเลที่ตั้งให้มันเหมาะสมว่าทางหนีที่ไล่นะข้าศึกจะมาทางไหนนะครับจะตีได้ง่ายหรือยากอะไรต่างๆพวกนี้ฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยก็คือชัยภูมิอันเหมาะสมนะแล้วก็ด้านภูมิศาสตร์นะครับทางหนีที่ไล่นั่นเองนะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนี่ยว่าเวลาที่ เจ้าเมืองนะกษัตริย์ที่จะไปตั้งเมืองตั้งกรุงเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆนะซึ่งเป็นอันดับแรกเลยก็คือชัยภูมิหรือด้านภูมิศาสตร์สองก็คือความอุดมสมบูรณ์ นะของทรัพยากรนะครับว่าทรัพยากรที่ อยู่รอบๆหรือข้างๆเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มันเหมาะไหมมันมีน้ำมีอะไรที่อุดมสมบูรณ์ไหมดินน้ำอุดมสมบูรณ์ก็ถือว่าถือว่าเป็นที่ที่มีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือทำเลที่ตั้งของอาณาจักรเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการติดต่อค้าขายกับนานาชาติหรือเปล่านะอย่างเช่น กรุงศรีอยุธยาก็ดีกรุงรัตนโกสินทร์ก็ดีเห็นไหมเขาจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าตั้งแต่สมัยโบราณแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยการติดต่อค้าขาย ก็ติดต่อโดยทางเรือนะครับสมัยก่อนมันก็ไม่มีรถยนต์มีเครื่องบินอะไรนะก็ ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อค้าขายหรือเดินทางสัญจรไปมาโดยทางเรือนะครับฉะนั้นก็ต้องคำนึงถึงสามสิ่งนี้ด้วยนะครับ เอาละวันนี้ก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสัปดาห์หน้าของวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ